ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของตลาดเมืองไทย
ครับผมรุกรุกมาจากสากล
ครับ
รุกมาจากสากล ซึ่งผมทำไมโครชิปอยู่เนี่ยผมไม่เน้นตลาดไทยเลย
ครับๆในเออ
เพราะว่าเราไม่มีเรื่องแบรนด์
อา
นะแต่ฝรั่งเนี่ยยอมรับนับถือเรื่องของ
อืม
ครับๆครับ
ฝีมือเราคุณภาพการดีไซน์เรา
ๆใช่ Handcraft อยู่แล้ว อืม
ใช่ครับ ผมก็เลยเอ่อใช้ใช้ปรัชญาการการทำตลาดคล้ายๆของของบริษัทปัจจุบันที่ทำไมโครชิปอยู่ซึ่งผมก็คิดว่ามันไปได้มา apply ใช้กับตลาดเครื่องเสียง
อา อา อืม อืม ๆ อื
นะครับ
ม ๆ ๆ
ซึ่งจุดที่ผมเริ่มเข้ามาก็คือมาดู Product Line ที่เราเอาอยู่ซับซ้อนน้อยนะครับ คือ Bookshelf Speaker ก่อนนะครับ
อ๋อ
เราก็เริ่มโจทย์ตั้งโจทย์จาก Mini Monitor นะครับก็เป็นที่มาของตัวแรกที่ที่ผมเข้ามาแล้ว
อืม
และเลือกตั้งแต่วัสดุ เลือกตั้งแต่คอนเซปต์หน้าตาอะไรต่างๆโดย
อืมอืม
ผมเนี่ยเป็นเป็นคนตั้งคอนเซปต์ดีไซน์ก่อนนะครับ
อื ม
ว่าเรามีอะไรดีอย่างเช่นลักษณะหน้าตาควรจะเป็นประมาณไหน
รุ่น ครับ ครับ ครับ
ไซส์ประมาณไหน
ครับ
นะครับ เป็นตู้เปิดตู้ปิดเบสประมาณไหน
ครับ
ตั้งราคาที่เท่าไหร่นะครับ Espresso ก็เป็นที่มาตั้งแต่ต้นโจทย์แรกของของเรา
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ Espresso นี่เลยเหรอ
ครับ
อ๋อ ครับผมๆกำลังจะถามเลยว่ารุ่นอะไรอ๋อ
โจทย์ยากนะครับ ครับ ครับ
แล้วก็โชคดีที่เอสเปรสโซ่นี่ประสบความสำเร็จนะฮะ
ถ้างั้นถามอย่างงี้ได้ไหมทำไมถึงได้ตั้งชื่อว่า Espresso?
จริงๆเรา brainstorm หรือระดมสมองกันมาพอควรนะครับว่าจริงๆเราต้องเป็นประมาณแบรนด์ที่ค่อนข้าง carry on เป็นภาษาภาษาอินเตอร์ได้นิดหนึ่งนะครับ
เอ่ยชื่อแล้วรู้จัก
เอ่ยชื่อแล้วรู้จักตอนตอนตั้ง Espresso อะไรเนี้ยนะฮะเราเริ่มจากความที่รู้สึกว่ามันต้องมันต้องมี
อืม
identity หรือลักษณะแบบหนึ่งคือเราเริ่มจากตู้สีดำ
อาครับๆ ครับ จำเพาะตัว อา ๆ
นะครับ
อืม
ทำสีง่าย
อืม
นะครับแล้วก็ทำสีได้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราก็
อื ม
จะไม่ใช้ลายไม้
อื
นะครับเพราะฉะนั้นความเป็นดำเข้ม
ม อืม
พอเราเราบอกว่างั้นมันคือกาแฟนี่หว่า
อื
อืมครั้งแรกมันเป็น
ม
นะอ่า
เอสเปรสโซ่ธรรมดา
อื
ใช่
ก่อนก็ดู
ม
แต่ผมก็
ธรรมดาไป
ก็บิดมันนิดนึงว่า express แปลว่าการแสดงตัว
อืม
อ้อถูกครับใช่
ตน
อืม
นะครับ express เรา express
อ๋อความหมายซ่อนอยู่ตรงนี้
ตัวเราเองเราก็ เราก็เลยอ่ะงั้นบิดเป็น espresso แล้วกันนะอ่า
อื ม โอ้
นะครับมันก็เลยเป็นได้ชื่อชื่ออิตาเลียน
ครับผม อืม อืม <chuckles>
ผสมเข้ามาแล้ว แล้วจากนั้นเราก็พยายามที่จะ carry หรือ
อืม
ต่อเรื่องซีรีส์ของมันในในแนวที่เป็นเสียงอินเตอร์นิดหนึ่งอิตาเลียนนิดๆนะครับแอบมีมีเขาเรียกกลิ่นอายอิตาลีนิดๆนะครับ
อืม อืมอืม อื ม
ครับอืม
แล้วแล้ว แล้ว แล้วคอนเซปต์ของ Espresso นี่ คุณมานพเอาอะไรมา มา มาใช้เป็นตัวยืนอะครับผม
ครับ
นอกจาก นอกจากหน้าตา หรือว่าความเป็นกาแฟดำ
อืม
อืม
จริงๆเราเราดูแล้วว่าตัวใหญ่ของเราเนี่ยถ้าเข้าตลาดเนี่ยมันจะมี price range ที่จำกัดกับเอ่อ consumer หรือคนซื้อเลย ว่าเราต้องไปขยับเป็นเลขหกหลัก เพราะฉะนั้นช่วงที่เราออกเนี่ยเราเราดูกลุ่มฐานลูกค้าก่อนนะครับ แล้วเราก็กลับมาดูเลยวิเคราะห์ลำโพงของพี่นพดลที่ที่ทำเอาไว้ดีๆ
อืม
คืออะไร
อืม
ตั้งแต่เรื่องของตัว bookshelf ก่อน
อือฮึ
นะครับ เรามาดู Mambo
อืม
มาดูตัววาโซ
อืม
ตัวหนึ่งที่ที่ผมผมมองอยู่ก็มีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆ บี บี ซี
อืม
ก็ฟังเทียบเทียบไปเทียบมา
ครับ
มันมันยังไม่ใช่ identity ที่ผมชอบ
อืม อืม
ผมก็มันมันใช่ในลักษณะของตลาด target ของ market นะครับ ว่าเป็น bookshelf ไปใช้ในคอนโดได้ market น่าจะใหญ่ เพราะนั้นผมมองว่าต้องเริ่มจาก bookshelf เนี่ยแหละแต่แต่หน้าตาแล้วก็อะไรเนี่ยต้องปรับ
อื ม
look
อืม
นะครับ แล้วปลุกกระแสใหม่ว่าจะเอายังไงไง
อืม
ก็มาดูที่ที่ตัวโครงสร้างแล้วก็
อืม
วิธีจะนำเสนอตัวนี้นะครับ
อืมอืม
ซึ่งเราก็มาดูของประสบการณ์เก่าๆของพี่นพทั้งเรื่องของซีรีส์ที่มี time alignment ต่างๆมันจะ
อืม
ครับ
เป็นเป็นเป็นในแนวไหน สุดท้ายก็ว่าเอออย่างนั้นต้องทำ time alignment ตั้งแต่ต้นเลย
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ signature ของมันที่มองปลาดเนี่ยมันเป็นของ XAV เก่าคืออะไร มันก็เป็นเรื่องของเส้นสาย
ครับผม
นะครับ แล้วก็ target
ครับ
frequency range มันจะอยู่ประมาณไหนเบสจะต้องได้แค่ไหน
ครับ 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 ครับ
ก็มาตีโจทย์กับ
คุณพิงค์อ่า
พี่พิงค์นะครับว่า
ครับ ครับ
ถ้าถ้าได้ bookshelf ประมาณประมาณสิบ สิบห้า ลิตรเนี่ยสิบสี่ สิบห้า ลิตรเนี่ยมันมันมันลงไปได้ size size เท่าไหร่ความถี่
อืม
อืม ครับอืม
เท่าไหร่
ครับ
ก็ตั้งโจทย์เสร็จก็มาเลือกสรร driver
อืม
นะครับอืม
เอ่อขอโทษนะฮะ คือเมื่อกี้เอ่อคุณมานพพูดถึงเรื่องของ time alignment ส่วนใหญ่เนี่ยลักษณะของ XAV
ครับ
จะเป็น time alignment เลย แต่
ถ้าเป็นรุ่นสูงสูงนะถ้าเป็นรุ่นสูงสูงหน่อยครับ
แต่หน้าตาเนี่ย
ครับ
จะจะเอกลักษณ์เฉพาะเลยคือตัว
ครับ
tweeter เนี่ยลาดเอียง
อ่าครับ ครับ ครับ
ทำไมพอมาเป็น Espresso แล้วไม่ใช้อย่างนั้นมั่งล่ะครับ
อืม
อืม
จริงๆมันมันยังอยู่ในลาดเอียงนะครับ Espresso ยังลาดเอียง แต่ว่า
อืมฮะ
ซีรีส์ใหม่ๆ อย่างตัวนี้เนี่ย
อืม
เราดูเราดู compromise ฮะ
เออไม่ได้ฮะลาดเอียงหมายถึงว่าที่เป็นแยกแยกแยก baffle มาเลย
อ๋อ อ๋อ ไอตัว
เพราะอย่างอย่าง
อ๋อครับ
อย่าง small one ใช่ไหม
ตัวนี้ เนี่ย ครับครับ
ครับ
เอ่อ Patriot เนี่ยน่าจะเฉียงเอียงอย่างนี้เห็นได้ชัดเลย
อืม อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของของ look มากกว่า แต่ว่าโดยคอนเซปต์
เหรอ
time alignment เนี่ยยังเหมือนเดิมตำแหน่งของ
อืม
voice coil อยู่ห่างจากหูเท่าๆกัน
อืม
แต่ตัวตัว
อืม
Espresso เนี่ยเหมือนเหมือนกับ
แต่ว่ารูปลักษณ์เปลี่ยนไป
มันถ่ายมาจากพวกลำโพงวางพื้นมากกว่า พวก Dolphin พวกกลุ่มพวกนั้นซึ่งพวกนั้นก็หน้าเอียง
อืม อืม
หน้าเอียงครับ
ครับ
จะเป็นหน้าเอียง
แต่เรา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 มองแล้วว่าถ้าถ้าเอา Tweeter แบบยิงขึ้น angle ขึ้นฟ้าเนี่ยเอ่อเราเราคิดดูว่ามันมันอาจจะได้ความเข้มไม่พอ
ครับ อืม
นะครับ ตอนที่เราทำ optimizing เนี่ย
ครับ
อืม
นะครับ เราดู character ของตัว Tweeter เอง ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะฮะ
อืม
เราสรุปกันว่า
จาก driver ด้วยครับคนครับ
ความ ประโยชน์ที่ได้จากการยิงขึ้นฟ้าอาจจะได้น้อยพอน้อยไป
อ่า เหรอเป็นไปได้ไหมครับว่าในยุคที่เป็นเป็นเป็นลักษณะอย่างนั้นนะนะ
ครับ
ครับ
ที่เป็น small one ที่เป็น Patriot ที่เป็นพวกเนี้ยเป็นเพราะว่าเราต้องการจะหลีกอ่า distortion
ครับ
จากตรงที่ตรงตรงกลางโดม
ตรงตรงกลาง
ตรงยอดโดม
ใช่
ใช่ไหมฮะเพื่อ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ให้มัน
อืม ครับ
ครับ
มันพ้นหูไป
ครับ
อ่
ครับ
ครับ
า
แต่เราทำโดยใช้วิธีทางอ้อม
อืม
อืม
คือเราเราใช้วิธีการเคลือบเรซิน
อื
อืม ครับ
ม
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เหมือนเรา coating มันซะ
เรา coat
อืม
อ่า
มันก่อนเลย
ตัวนี้ความความ
damp มัน damp มัน
damp มันก่อน
ใช้คำว่า damp มัน
เอียง
ครับ
ความเอียงของหน้าตู้จริงๆ ก็คือ Distortion ตรงยอดโดมเนี่ยมันจะเป็น beam แคบๆเองอะมันเหมือนกับลำแคบๆที่การกระจายเสียงมุมการกระจายเสียงที่แคบมากเพราะฉะนั้นตัวเอสเปรสโซ่ตัวเนี้ยมันก็ข้ามอยู่แล้ว
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
มันข้ามหัวเราอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าความลาดเอียงของใช่ใช่
เพราะมันยิงยิงขึ้น
มันก็อีกขึ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่ได้หักไม่ได้จับทางเยอะ ซึ่งจับทางเยอะมันก็ทำได้เหมือนกัน มันอยู่เรื่อง look design เราต้องการให้มันเป็นหน้าตามันแบบเออมันรับง่ายขึ้น
อืม
มันเออมันทันสมัยขึ้น
มีความร่วมสมัยมากขึ้น
เออร่วมสมัยขึ้นอะไรเงี้ยครับผมครับตรงนั้นมากกว่า
ใช่ครับ อืม
โอ้
ซึ่งมันไปสัมพันธ์กับวงจร crossover network ข้างใน
อ่า
อ่าอะไร
ครับผม
ครับ
เงี้ยครับผม
ทีนี้พูดถึงดอกได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ว่าว่าคัดสรรกันยังไงกว่ามันจะมาลงตัวที่ Espresso
ครับ
ฮะ
จริงๆตัว sourcing ของดอกลำโพงเนี่ย ต้องต้องบอกว่ามาจากฐานของความรู้เดิมของพี่นพดลนะฮะ
อืม
แกจะมีเขาเรียกว่า
ฐานข้อมูล
ฐานข้อมูลเยอะมากกับผู้ประกอบการทางด้านลำโพงนะครับ
อ่า ใช่ครับผม
แล้วเอ่อแกแก recommend ตัวนี้
ครับอ๋อ
จากฐานเดิมเลย นะฮะว่า ซัพพลายเออร์เจ้าเนี่ย
อ๋อหมายตาไว้อยู่แล้ว
เจ้าเนี้ยเขาเขาเขาเป็นอืมใช่
เขาทำของนอกสั่งสั่ง
ทำของนอก
อืม
สั่งของเนี่ยปุ๊บเนี่ยถ้าเราเทียบกับ driver ที่ที่ที่อยู่ในแบรนด์นอกของยุโรปเนี่ยนะ
อืม อืมอืม
เขาเป็น behind the technology
อ๋อเหรอ
ครับ
อืม
อ๋อ
คือแกสืบไปจนถึงเจอต้นตอว่าจริง
อ๋อ
ๆ มันไม่ได้ทำที่ยุโรปนะ
อ่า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 
มันทำอยู่ตรงนั้นแล้วมันไปแปะแบรนด์หรืออะไรเงี้ย
ทำแถวนี้เอง อืมอืม
สุดท้ายแล้วผมก็ก็สานต่อก็ไปคุยต่อ
อืม
นะครับว่าเออถ้าเราอยากจะได้ driver
อืม
ที่มี character ประมาณนี้ ซึ่งต้องบอกว่า
อืม
expert มาจากพี่พิงค์
อ๋อกำหนดค่าส
อืมครับ
กำหนดค่าส
เปคไปใช่ไหม
ครับใช่
เปคขึ้นมาฮะ
factor ต่าง
ใช่ใช่เพราะว่า ถ้า ถ้าเป็นยุคแต่ก่อนเนี่ยเราจำเป็นต้องดีไซน์ลำโพงเพราะฉะนั้น
ๆอืมอืม
volume ของอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันจะถูกจำกัดโดย driver สำเร็จรูปที่บริษัทฝรั่งดังๆก็ทำขายถูกไหมครับ
อืมถูกถูกถูก ถูกถูก ครับผมอ่าใช่
ถ้าไปบิดเบือนเรื่องตู้อะไรมากมันไม่ได้แต่ตอนนี้ไหนๆเราจะเป็น
ครับครับ
โอ อี เอ็ม คือสั่งแล้วเราก็
อืม
กำหนดค่าพารามิเตอร์ตั้งแต่ต้นเลยว่า
อืมอืมอืม
เราต้องการค่า คิว ที เอสแค่นี้ค่า
อืมอืม
วี เอ เอสแค่นี้ค่าเอฟเอสแค่นี้วัสดุมีอะไรบ้าง
อืมอืมอืม อืม
โดมเอ่อ
อืม
dust cap ต้องเป็นอะไร ขอบเป็นอะไร
อืม
แม่เหล็กรุ่นไหนอะไรเงี้ย เรา
อืม
ครับ
กำหนดสเปคให้เขาซึ่ง บริษัทพวกนี้เป็นบริษัทที่ expert ในเรื่องของพวกนี้เขาทำให้เราได้
ครับ
คือคือโอกาสแบบนี้จะไม่เกิดนะ
นั่นเพราะว่า
ถ้าเราไม่มี economic of scale อย่างเช่นเราไปสั่งแค่
อืมนั่นน่ะกำลังจะพูด
อ่
ห้าสิบ
ใช่
า
ตัว ยี่สิบตัวเขาเขาไม่ทำให้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
นั้นในใน plan ของเราเนี่ยเรามองยาว มองยาวแล้วมองมีมีมี quantity minimum quantity เพราะฉะนั้น
อืม
เขายอม support เขาลองเขายอม
อืม
bid และดีไซน์ตามที่เราต้องการได้
อืมอืม
มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเรากล้าที่จะออกแบบลำโพงเอง
อืมอืมซึ่งเขาก็ทราบประวัติเราดีนั่นแหละพูดง่ายๆว่า
นะครับอืม
<laughs> ครับ
พอด้านปลาปุ๊บเราก็รู้เขาก็รู้ว่าเรา
ใช่เราพี่พี่นพดลก็วางรากฐานไว้ค่อนข้างดีในเรื่องของดีลต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
ครับ
ทีนี้พูดถึงผมพูดตรงๆเลยว่าลักษณะของตัว tweeter ที่เป็น
ครับ
เว้าเบ้าลงเอ่อเว้าเป็นเบ้าอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าครับครับ
มันมีจุดเด่นยังไงนะเป็นลักษณะของเลนส์เสียงด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตัวนี้เป็นเป็นมันเป็น waveguide ใช่มันก็เลนเสียงเนี่ยถ้าถ้าถ้าคนชอบวินเทจจะรู้ครับตัวนี้จะเป็น
อ่า
waveguide ฮะตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ เอ่อ gain ของความถี่ต่ำๆหลังจากที่ response คือโดย tweeter โดยธรรมชาติ มัน response ลงมาถึงข้างล่างหน่อยมันจะมันจะตกลงมาไอ้ตัวเนี้ยมันจะมายกเหมือนเหมือน อี คิว ยกขึ้นมาที่ตรงด้านล่าง เพราะฉะนั้นข้อดีของมันก็คือมันมีความ
รวบรวบรวมพลังเสียง
ใช่ มันมีความเข้มสูง แล้วก็ทำให้พอเราปรับ response ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยมันทำให้ tweeter เราไม่จำเป็นต้องใช้วงจร crossover network ที่ชันมาก ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เอ่อ passive crossover network ที่ซับซ้อนมากซึ่งมันมีรังแต่จะทำลายความบริสุทธิ์ของสัญญาณ
ครับครับครับ ใช่ใช่เฟสเพี้ยนหมดเลย
ครับเพราะฉะนั้นเราใช้ตัวเนี้ยเป็นลักษณะเป็น
อืม
semi horn load เข้ามาเข้ามาช่วยวงจร
อ่าใช่ใช่ใช่
crossover network
ได้ประโยชน์สองอย่างเลยนะเป็นทั้ง
ฮะ
horn ในตัว semi horn ไปในตัว
อ่า ครับ อ่าครับ
แล้วยังเป็น time alignment ด้วยอ่าซ่อนอยู่ในนั้นเลย
อ่าใช่ ใช่ครับใช่ครับ
มองดูสวยด้วย
ครับผม
ครับผม
ฮะ
แล้วตรงเส้นนั่นแหละครับ เส้นตรงนั้นมีไว้เบรกอะไรไหมคุณนาเอ่อคุณมานพ
จริงๆมันมันแค่มันมันได้อานิสงส์จากซีรีส์เก่าๆที่เป็น Prime อยู่
เส้นตรงแผงหน้า อืมอืม
พอเราดูจากตัวเอ่ออะไรที่เคยเคยเป็น signature อยู่แล้วในเรื่องของของรูปลักษณ์เนี่ย
อืม พวก Prime Six อะไรต่างๆ เนี่ยครับ อืมฮึ
เราบอกงั้น
ฮะ
carry on มันดีกว่าทำต่อเนื่องไปนะครับ
อืม
แต่ว่ามันเอาเอาเรื่องของความเป็น modern design เข้ามาเติม
อืม ครับ
นะครับ ในเรื่องของลักษณะเอ่อที่ลาดเอียงแล้วแล้วก็การผลิตที่ถูกต้อง
อืม
อย่างเช่นในการผลิต baffle เนี่ย
อืม
มันเป็น สอง ตอน ซึ่งแต่ก่อนไม่ได้ทำแบบนี้นะ
อื
อืม
เรากว่าจะสุมหัวมาได้วิธีขั้นตอนในการทำ
ม
<chuckles> ครับ
เนี่ยนะเราใช้ ซี เอ็น ซี
อ๋
ใช้ซี
เดิน
เอ็น ซี
อ
เราเดินด้วยซี
ไม่งั้นมันมันจะไม่ได้ครับ
เอ็น ซี
อ่
อืมครับ
อืม
า
เพราะฉะนั้นเออตอนที่เราสร้างเนี่ยงานมือทั้งหลายเนี่ยอันที่เราคิดว่ามันมันไม่เป็น industrial level หรือเป็นเกรดนะ
ครับผมเป็นภาระ อ่า
เราใช้เครื่องดีกว่า
อ่า
นะครับ แต่เรื่องของเสียงหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเราต้อง
อืม ครับผมต้อง
ปรับปรับแต่งเอง
ครับ
เมื่อกี้เมื่อคิดถึงเรื่องเส้นนิดนึงนะฮะก่อนตั้งแต่เราสมัยเราทำ
นะครับอืม
Prime หรือว่ารุ่นอื่นๆที่มันมีเส้นลักษณะนี้นะฮะก็คือตัวเส้นเนี้ยจะช่วยตัดเรื่อง resonance ของมันได้บางส่วน
อืม
แล้วก็เส้นถ้าดูดีๆเนี่ย
เหมือนกับอย่างนี้ใช่ไหม
การแพร่กระจายเสียงออกมามันเหมือน diffuser เลยถูกไหมฮะแต่ที่จะเป็น
เหมือนกับ
plane plane เรียบๆซึ่งมันสะท้อนออกมาได้เต็มที่
เหมือนกับเราลด early diffraction
ใช่ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเหมือนกับเป็น diff diff อ่าแล้วก็ตัดตัด
ลดพื้นที่
resonance ก็คือแทนที่มันเป็น plane แข็งๆอ่ะใช่ใช่มันจะลด
อ่าแทนที่จะเป็นแผงเดียวกัน
resonance ลงมาโดยธรรมชาติของของโครงสร้างวัสดุนะครับ
นอกจากเบรกสายตาแล้วก็ยังเบรก
ครับ ใช่มันเหมือน diffuser ชนิดหนึ่งลองดูใช่ไหมฮะใช่ครับแทนที่มันจะสะท้อนครับ
เบรกเสียง ครับผมครับผมอ่าไหนเมื่อกี้คุณพิงค์พูดถึงเรื่อง network พูดพูดสักนิดหนึ่ง
<chuckles> ครับ
network เรื่อง network จุดเด่นยังไงของคุณใช้อุปกรณ์สุดยอด
เอ่อ
สมัยผมอยู่นี่ยังใช้ Solen ใช่ไหม
ใช่
เอส ซี อาร์
เป็นเป็น XAV นี่เป็นเจ้าแรกที่เปิดเปิดโลกทัศน์ในเรื่องของของอุปกรณ์ crossover network ทำให้คนรู้จักเอ่อ
อุปกรณ์
คอยแกนอากาศ
อืม
มันคืออะไรแต่ก่อนใช่ไหมฮะ
อืมอืมแอร์คอแอร์คอ
ข้อดีของคอยแกนอากาศ air coil ข้อดีของ Metallized
สมัยก่อนมันจะเป็น ferrite
Metallized Polypropylene แต่ก่อนก็เรารู้จักแต่แบรนด์แบรนด์แบรนด์ตลาดเดิมๆก็เป็นพวก Wima กลุ่ม Evox
วีมาเอ็ม เค พี เอ็มเค เอส
อ่าใช่ Wima Evox กลุ่มพวกนี้ Siemens
อ่า ครับผม
ทีนี้คุณนพดลก็ไปได้ตัว เอส ซี อาร์ ขึ้นมาเอส
อืม
ซี อาร์ จริงๆก็คือ Solen
อืม
Solen ก็คือ
อืม
capacitor ที่อยู่ในลำโพง
อืม
high super high-end ในยุคโน้นทั้งเกือบจะทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องใช้ Solen
ครับผม
นะฮะก็คือ เอสซีอาร์
สัญลักษณ์ตัว S
ก็อ่าก็ยังใช้อยู่ในในในลำโพงรุ่นสูงๆของเราก็ยังใช้อยู่
อ๋อ ฮะ อ่า
คอยก็เป็นคอยแกนอากาศนะฮะ
ครับครับ
เราเราเป็นตัวแทน Solen มา หลังจากที่ผมเข้ามาเราก็ยังเป็นตัวแทนอยู่
อืม
ครับยังเป็น
นะครับ
อืม
ตัวแทนอยู่ครับและเป็นเป็น
ครับ
capacitor ที่ที่คุ้มค่ามาก
ครับ
ที่คุ้มค่ามาก ราคาจะไม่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 สูงมาก เป็น capacitor ที่ที่มาทินคอลัมน์นักเขียน iFi News and Record Review เคยบอกว่าของแพงที่สุดไม่จำเป็นต้องดี
อืมอ่างั้นผมพูดอย่างนี้เลยนี่กำลังจะถามอยู่พอดีนะคุณยิงมาเอง
ครับ
<laughs> ครับครับ
นะ แล้วไอ้ที่ของแพงๆสุดยอดเนี่ยทำไมไม่เอามาใช้มาคุณมานพ
ครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องของ judgment ของของงานดีไซน์นะครับ
ครับ
ใน analog design เนี่ยมันมันจะมีจุดค่าค่าหนึ่งที่เราต้อง trade ระหว่างเอ่อ performance กับกับเรื่องของราคาด้วย
ความพอดี
ความพอดี คือ
อืม
คือลงไปเยอะ
ไม่ใช่ราคาคุย
ไม่ใช่ราคาคุย
อืมไม่ใช่ราคาคุย
เราใช้ engineering เป็นตัวเป็นตัวสร้างมาตรฐานก่อน
อืม
เวลาผมเลือกอย่างอย่างทีแรกเนี่ยอ่ะทำไมต้องต้องเอ่อเป็น Solen หรือหรือ
อืม
เอสซี
อืม
อาร์ เนี่ยผมก็ไปไปค้นคว้า
อืม
แล้วเอาคอมเพรสเซอร์เยอะมาทำ blind test กัน
แล้วก็เอา เอา ใช่มาทำ blind test
ในกลุ่มพวกผมเนี่ยทำ blind test กัน
เราเราไม่ไม่ใช่เชื่อด้วยไสยะนะ
อืมอืม
สวิตสวิตเอบี
เราไม่เอาไสยะเลยครับ
เราไม่เชื่อว่าเขาบอกมา
อ่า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 
ไม่ใช่
อืม
อ่าฮะ
เราจะใช้
เราต้องใช้ตรรกะ
ตรรกะจริง ๆ แล้วใช้ engineering drive เพราะฉะนั้นเวลาผมเข้ามาปุ๊บผมบอกทำไมต้อง เอส ซี อาร์
อืม
ก็เลือกเอาเอาของ multi cab เอาอะไรมาฟังกันทุกทุกแบรนด์นะ
อืม
อื
ครับ
ครับ
ม
แต่ก็มาจบที่ เอส ซี อาร์ในเรื่องของ balance tonal แล้วก็เรื่องของ
อืม อืม
overall
overall performance เทียบกับราคาเพราะฉะนั้นมันคือจบที่ปิดได้ที่ตรงนี้
ครับครับ คือของ ของที่มัน ที่ผมเจอนะของคอมเพรสเซอร์ที่มันแพงมากๆเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะ
อืม
อืมอืม
แต่ว่าว่ามันดีในลักษณะที่มันมีก็เหมือนสายสัญญาณสายลำโพงพี่ผม